สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชินรัตน์ สิงคนิภาค่ะ รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สามหก ค่ะ จากคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ สาขาการจัดการท่องเที่ยวค่ะ วันนี้จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ค่ะ เป็นโบราณสถานสำคัญในจังหวัดยโสธร มีตำนานเล่าว่าเกี่ยวกับความกตัญญูและความผิดพลาดของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ตั้งของพระธาตุก่องข้าวน้อยนะคะ อยู่ในพื้นที่บ้านตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ ลักษณะของเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์ขนาดเล็ก ก่อด้วยอิฐ ถือว่าเป็นโบราณสถานเก่าแก่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า คุณลุงช่วยแนะนำตัวให้พวกเรารู้จักได้ไหมคะ
ครับ ก็ อยู่ที่นี่พ่อใหญ่เสนอเวชกามา เป็นพระคุเทศหรือว่าเป็นพิธีกรรม ธาตุของข้าวน้อย ที่จริงเรื่องราวมันก็ไม่ไม่ไม่ยืดยาวอะไรมากมาย คือในตำนานอันนี้คือตำนาน ไม่ใช่นิทาน คำว่าธาตุของข้าวน้อยนี่ เป็นชื่อเรียกเจดีย์หรือธาตุไม่ใช่พระธาตุแต่เป็นธาตุเป็นเจดีย์ของแม่คนหนึ่งหรือของยายก็ได้แล้วแต่จะเรียก ตั้งอยู่กลางทุ่งนา ของบ้านตาทองด้านทิศตะวันออก หมู่บ้านตาทองอยู่ทิศตะวันตก เรียกมาแต่ไหนแต่ไรเรียกว่าธาตุของข้าวน้อยที่มาที่ไปก็คือว่า ทำไมมีธาตุของข้าวน้อย ลูกมาไถนา แม่เอาข้าวมาส่ง กิจวัตรทุกวันก็ทำอย่างนี้แต่วันนั้นบังเอิญแม่มาสาย แล้วลูกก็เมื่อยหิวข้าว เห็นแม่เอากระติบข้าวมาเล็ก เกิดความน้อยใจ ยังไงก็ไม่อิ่ม ลูกเขาชื่อตาทอง แม่คือยายสา อันนี้เป็นตำนานไม่ใช่นิทาน ทุกวันก็มาส่งข้าวลูกแต่วันนั้น มาสายมากลูกเลยเมื่อยเลยหิวข้าวด้วยความโมโหเองกระติบข้าวมันเล็ก ก็เลยด่าท้อต่อแม่ว่า ทำไมแม่เอาข้าวมาเยอะๆแม่บอกกินก่อนถ้าไม่อิ่มแม่จะไปไม้ใหม่ มันไม่ใช่ใกล้ๆที่หมู่บ้านมาทุ่งนา ยิ่งสร้างความโมโหให้ลูก ก็เลยได้คว้าเอาแอก เป็นอุปกรณ์ไถนาซึ่งต่อจากไถนั่นคือแอก ชาวนาเขาเรียกแอก มาตีแม่ แต่ไม่รู้ว่าแม่ตายหรือเปล่าพอตีแม่เสร็จแล้วมากินข้าว มันกินไม่หมด เลยจึงมาหันหลังอีกทีว่าแม่นั้นตายเสียแล้ว ดังคำที่เขาพูดกันตลอดว่า พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมักทองมันขาเมยสาอยู่กลางทง กลางทงบ้านตาท้องแท้ๆ ไอ้มหูจังเห็น ก็ย้อนว่าติบข้าวน้อยมโนไปย่านบ่อิ่ม บัดฆ่าแม่ตายแล้วกินข้าวแม่นบ่เบิด ก็เลยมาสร้างธาตุ ให้เรียกอย่างเดียวคือว่าเป็นธาตุของข้าวน้อย ถ้าจะต่อเติมให้มันถูกต้องเลยหรอก ธาตุของข้าวน้อยตาทองฆ่าแม่ แต่มันหดหู่เกินไป ก็เลยเอาเรียกแค่ว่าธาตุของข้าวน้อยก็พอ คำว่าตาทองฆ่าแม่นั้นคือคืออย่าไปเรียกเลย <coughs> เขาเลยมาสร้างธาตุ เอากระดูกแม่เขาไว้ที่นี่ แต่ไม่รู้สมัยโบราณนั้นจะเผาหรือฝัง แล้วเขาสร้างธาตุไม่เสร็จ ชาวบ้านได้ช่วย พอสร้างเสร็จแล้ว ชาวบ้านในประเทศตาทองไม่ให้อยู่ด้วย อย่างคำโบราณเขาบอกว่า ไปตายใช้สไป อันนี้คือคือคำพูดของโบราณ อันนี้คือที่มาที่ไปของธาตุของข้าวน้อย ไม่ใช่นิทาน แต่เป็นตำนานเล่าต่อกันมา <coughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับความเป็นมาของธาตุก่องข้าวน้อยค่ะ แล้วช่วงเทศกาลนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เป็นช่วงเทศกาลนั้นส่วนมากแล้ว งานประจำปีของธาตุของข้าวน้อย คือเขาจะส่งน้ำทุกปี ใน <coughs> เสาร์อาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคือพร้อมกับจุดบั้งไฟยโสธรอันนี้ทางจังหวัดกำหนดมาเลย ว่าวันจุดบั้งไฟในวันอาทิตย์ เป็นเสาร์อาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคือวันนั้นจะมีพิธีส่งน้ำ ธาตุของข้าวน้อย ประจำทุกปีครับ
ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ
ครับผมครับ
ดิฉันนางสาวชินรัตน์ สิงคนิภา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ